เดี๋ยวต้องแชร์กัน ช่วยกันแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ แฟนคลับของตลาดโรงเกลือวังสารทมงกาญจนบุรีที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ที่ติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ เป็นประจำในขณะนี้ครับนะฮะก็เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนี่เป็นประจำนะครับ มาที่นี่ท่านมั่นใจเรื่องความปลอดภัย นะครับ เรามีมาตรการในการ ดูแล ผู้ประกอบการให้ผ่านพ้นจาก การติดเชื้อนะครับนะก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับ เราผ่านมาตรฐานของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ชาพัฒนะครับ ไทยสต็อปโควิดนะครับและที่สำคัญมาที่นี่ทุกคนต้องปิดแมสล้างมือตลอดเวลาทุกร้านนะครับ เราก็จะมีแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านอยู่ทุกร้านนะครับ ให้ท่านได้ใช้ในการ ล้างมือนะครับนะฮะเราก็ต้องล้างมือกันบ่อยๆนะครับในช่วงนี้นะครับล้างมือก็ต้องล้างกันให้ถูกวิธีด้วยนะครับนะฮะล้างกันบ่อยๆนะครับ แล้วที่สำคัญครับ อย่าลืมนะครับที่นี่ที่เดียวที่เราใส่ใจคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกๆท่านเปรียบทุกท่านเป็นคนในครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ โอ้เราบอกแดดร่มลมตกก็ไม่ใช่ฝนมาด้วยนะครับนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า มันจะเข้าหน้าหนาวอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็เกิดมาก็เพิ่งจะเคยพบเนี่ยนะครับว่า เราหนาวเดือนเมษายนนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ แต่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทีนะฮะเราก็ต้องต่อสู้กับสิ่งแวดล้อมไปให้ได้ และที่สำคัญวันนี้ เมื่อหนาวเราก็ต้องมีผ้าห่มนะฮะเราพาท่านมาพูดคุยถึงเรื่องราวของผ้าห่มอุปกรณ์เครื่องกันหนาวนะครับ เรามีให้ท่านเลือกมากมายจนจุใจนะครับ เรามองดูครับมองผม โน่นละฮะสุดโน่นละครับ ขายผ้าห่มทั้งซอยนะเส้นนี้นะครับ มีให้เลือกจนท่านพึงพอใจครับไปครับ เราไปชมกันเลยฮะ นี่พาชมกัน บรรยากาศคร่าวๆไปเลยผ้าห่มผ้านวมนี่นะครับ แต่เนี่ยฮะ เขาบอกว่า เขาเรียกว่าผ้าโบตันขอโทษนะ มันนุ่มมากนะฮะแล้วก็ เย็น เขาเรียกว่าอากาศเย็นๆนี้นะครับ เข้าไปมีอุ่นนะครับนะฮะเนี่ยเป็นผ้าโบตันนะครับ และที่สำคัญที่นี่ไม่แพงนะครับ คนขายลูกน้องอยู่ไหนเนี่ย นะฮะ นะครับอันนี้เรียกผ้าโบตันนะครับ นุ่มแล้วก็นุ่มนิ่มอุ่นนะครับ นี่ ตลาดโรงเกลือวังสารท่าม่วงกาญจนบุรีจำชื่อนี้ให้ดีนะครับ โรงเกลือกาญจนบุรีนะฮะวังสารากาญจนบุรีนะครับก็มีมีสิ่งของให้ท่านเลือกมากมายนะครับวันนี้ผมพาท่านมาแบบ ในหัวในหัวนะในหัวเสื้อมือสองโรงเกลือเยอะแยะเลยครับนี่ในหัวแต่เสื้อมือสองครับนะฮะ เมื่อกี้ก็อันนี้ก็มีนะแต่นี่เป็นไซส์เล็กนิดหนึ่งนะฮะโบตันเหมือนกัน แต่เป็นผืนเล็กนะครับ นะ ผ้านวม ทั้งเป็นชุดเป็นผืนเดียวมีให้ท่านเลือกจนพอใจท่านดูครับ จะซื้อไปแจกจะซื้อไปฝากจะซื้อเป็นของชำร่วยงานตรงงานแต่งมาครับที่นี่นะฮะแบบนี้เหมาะมากสำหรับใช้งานแต่งนะครับผูกโบใช้ได้เลยสำหรับท่านซื้อไปใช้ในงานมงคลสมรสหรือซื้อไปแจกในงานต่างๆนะฮะบอกเจ้าของร้านว่าซื้อไปใช้งาน ใช้ไม่หมดเอามาคืนคืนเงินท่านเต็มจำนวนนะครับนะฮะในเรื่องราวของ ผ้าขนหนูผ้าของรับไหว้นะครับเนี่ยพาท่านชมนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับนะฮะ อย่าลืมนะครับท่านที่กำลังจะมีงานแต่งงานแต่งลูกงานแต่งหลานงานแต่งตัวเองนะฮะจะแต่งเมียคนที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรก็ไม่รู้ครับนะฮะจะซื้อของชำร่วยมาที่นี่ ซื้อไปให้พอซื้อไปให้เยอะเหลือมาคืนเราคืนเงินให้ท่านเต็มจำนวนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะฮะซื้อไปห่อ ซื้อไปผูกโบนะครับเป็นของชำร่วยใช้ไม่หมดเอามาคืนเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกว่าหกฟุตห้าชิ้นนะครับ หมอนข้างสองหมอนหมอนหนุนสองแล้วก็ผ้าคลุมหนึ่งนะฮะ ถ้าหกชิ้นก็อันนี้ผ้าผ้าชุดชุดปูชุดปูหกฟุตห้าชิ้นนะครับพร้อมผ้านวมนะครับนะฮะก็ไม่แพงที่นี่รับประกันยืนยันนะครับในเรื่องของราคานะครับสำหรับท่านที่ทำ อ่าเขาเรียกอะไรนะอันนี้มีผ้าม่านเลยนะครับข้างในเป็นผ้าม่านและผ้าม่านท่านที่ต้องการผ้าม่านก็มาที่นี่ได้แล้วก็มีให้ท่านเลือกจนพอใจ นะครับ ผ้าพรมเช็ดเท้านะครับอันนี้โอ้โหนี่ครับท่านครับนุ่มๆทั้งนั้นนะครับ มีท่านเลือกจน จนพอจนจุใจครับเนี่ยอันนี้ผ้าโบตัน นะฮะอันนี้ผ้านาโนนะครับ หกฟุต ร้อยกว่าบาทนี่แบบนี้ร้อยกว่าบาทนะครับหกฟุตหนานะครับร้อยกว่าบาท ถูกแบบนี้มีที่นี่เท่านั้นนะครับ มุ้งเต็นท์ก็มีนะมุ้งกระโจม สำหรับผู้กักตัวนะครับช่วงนี้โควิดยังมีอยู่กักตัวใช้มุ้งเต็นท์ ไปเลยหนึ่งหลังหมอนขิดหนึ่งใบผ้าห่มหนึ่งผืน ไม่ถึงห้าร้อยบาทมาที่นี่ครับครบชุดนะฮะไม่ถึงห้าร้อย เลือกเอาจะเอาขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับนะฮะ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับนี่นี่แบบนี้ก็มี นี่นะครับนี่ เหมาะเป็นสำหรับของฝากของขวัญนะครับ ของชำร่วย บอกแล้วครับนะฮะซื้อที่ไหน เราไม่รู้แต่ถ้าท่านมาซื้อที่นี่ไปใช้เป็นของชำร่วย เป็นของแจกในงานมงคลในงานอวมงคลต่างๆนะครับ ซื้อไปใช้ซื้อไปให้เยอะ ซื้อใช้ไม่หมดเอามาคืน เราคืนให้ท่านเต็มจำนวนนะครับ ร้านค้าไม่คืนให้ไปออฟฟิศครับนะไปสำนักงานเลยเอาคืนให้ท่านนะครับ เพราะนั้นก็เป็นหนึ่งในมาตรการในเรื่องราวของงานบริการหลังการขายกับทุก ๆ ท่านนะครับนะจะเป็นหมอนนะฮะเป็นพรมเป็นผ้าเช็ดเท้านะครับนะ นี่นี่อันนี้อันนี้อีกหนึ่งหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจ ท่านที่ทำเรื่องราวของ เขาเรียกอะไรนะพวงหรีดพวงหรีดนะฮะนี่แบบนี้เลย นะฮะ ผูกโบ ผูกโบนะครับ แล้วก็ขึงไม้นะครับ ที่นี่เราการันตีเรื่องราคา เพราะเราจำหน่ายขายส่งนะครับ หรือท่านมาซื้อปลีกก็ประทับใจเรื่องราคาไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะอย่าลืมนะฮะมาที่นี่ที่เดียวเราได้สินค้าครบในเรื่องราวของผ้าห่มผ้านวมช่วงนี้หน้าหนาว อันนี้ผ้าซาติน แบบนี้เรียกซาตินครับนะฮะ ผืนหนึ่งร้อยกว่าบาทหกฟุตครับนะฮะร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อไปแจกซื้อไปฝากซื้อเป็นไปเป็นของชำร่วยอะไรได้หมดครับนะฮะ อย่าลืมนะฮะหรือว่าท่านกำลังจะเป็นไปภาคไปภาคเหนือจะเป็นบริจาคก็ได้ ที่กันดารกันดารเราไปบริจาคก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงที่นะครับนะฮะโดยขนส่งภาคเอกชนนะครับ นะเยอะแยะเลยนะฮะดูนะฮะ สำหรับช้างทำผมนะครับ ช่วงนี้เน้นเลยว่าหนึ่งคนต้องใช้ผ้าหนึ่งผืน เพราะฉะนั้นนี่แบบนี้เลย พี่ซื้อไปใช้ทำอะไรเนี่ย ไปใช้เองหรือใช้ไปงานครับเนี่ย ซื้ออ๋อใช้เองนะถ้าใช้งานใช้ไม่หมดเอามาคืนนะฮะ ซื้อไปใช้งานแต่งงาน ไปแจกเนี่ยไม่พอเอามาคืนใช้มาเอามาคืนได้ อันนี้ถ้ารับสำหรับผ้าเช็ดผมนะฮะบางท่านที่ช่วงนี้หน้า เขาเรียกว่า เรื่องของโควิดก็ป้องกันนะฮะเราซื้อ ผ้าไปเองนะครับแล้วให้ร้านค้าเขาใช้หรือถ้าท่านเป็นร้านค้าต้องการซื้อเยอะๆมาที่นี่ ถูกแน่นอนนะครับ ดูนะฮะแบบนี้ เยอะแยะนะครับ สวย นะครับนี่โอ้โหมีขนาดเล็กอีกนะฮะ นี่จิ๋วนี่นี่ สิบกว่าบาทนะฮะประมาณสิบสองบาทไม่น่าเกินนะฮะผืนหนึ่ง นี่นะฮะถ้าเป็นเป็นงาน ก็ไปคาดสติกเกอร์ก็สวยเลยนะครับนี่ฮะไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ นะก็สินค้าเรามีท่านเลือกมากมายจะเป็นผ้าแพรก็มีอันนี้เป็นผ้าคลุมเตียงที่เป็นผ้าแพรนะครับ มีให้ท่านเลือกนะครับนะฮะ มากมายหลายสีให้ท่านเลือกเต็มไปหมดครับนะที่บอกนั้นมาที่นี่ เรามีสินค้าท่านเลือกจนทุนพอใจนะฮะเนี่ยครับเต็มไปหมดฮะแบบนี้นี่ มาแบบนี้เลยนะฮะยกกันเป็นมัดๆแบบนี้นะครับ ซื้อกันไปนะครับ มีหลายขนาดนะครับ หลายสีหลายลายให้ท่านเลือกจนพอใจอย่าลืมนะฮะอันนี้ก็เป็นแบบ ประมาณ ถวายวัดนะฮะ พวงหรีดด้วยนะถวายวัดด้วยนะครับ นะฮะอย่าลืมนะฮะ ที่สินค้าที่ใช้ ในร้านเครื่องสังฆภัณฑ์ก็จะมีผ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นผ้านาโนนะฮะ ก็ผืนหนึ่ง ต้นทุนก็มาสักร้อยเศษๆนะครับก็ไปใส่โบใส่ไม้ใส่ป้ายก็ประมาณห้าร้อยนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการทำมาหากินนะครับ อันนี้ก็มีในเรื่องของที่นอนนะฮะ สองพับสามพับนะฮะ สามฟุตสามฟุตครึ่งหกฟุตนะฮะเรามีให้ท่านเลือกจน พอใจนะครับอันนี้เป็นเสื่อรองคาน นะเราพามาดูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าหนาว เราพาท่านมาดูเรื่องราวของอุปกรณ์เครื่องนอนนะครับนะฮะ หน้าหนาวนะฮะ ผงน้ำยางพาราเรามีท่านเลือกจนพอใจนี่ดูนี่ฮะ แบบใหม่ๆลายสวยๆเข้ามาทุกอาทิตย์นะฮะต้องบอกของเราเข้ามาทุกอาทิตย์นี่ เราให้ดูลายครับดูผ้า อันนี้หกฟุตนะฮะหกฟุต หรือให้ท่านดูครับ หรือให้ท่านดูเดี๋ยวให้ร้านข้าวเก็บเองฮะ นี่ลายคลาสสิก นะนี่ฮะคลาสสิก นะครับ ก็ มีท่านเลือกจนพอใจเอาเก็บด้วยนะครับ สบายใจฮะหรือแล้วให้เก็บด้วยนะครับพาท่านมาชมกันให้ ทั้งซอยนะครับว่าซอยนี้ทั้งเส้นเนี่ยนะครับมีผ้าห่มผ้าขนหนูชุดเครื่องนอนพุมนอน ไอเสื่อรองคานเบาะรองมีหมดนะครับ มีอันนั้นนี่มีเต็นท์นะฮะมีเต็นท์มีเปลนะครับมีอุปกรณ์เรื่องของชูชีพนะฮะ นะมีเตียงนะครับ มีที่นอนมีผ้าห่มนะฮะให้ท่านเลือกมีผ้ายางโอ้โหชุดเดินป่ามีครบหมดนะฮะที่นี่นะครับ มีหลากหลายหมอนขิดนะฮะ เบาะนอนนิ่มๆนะฮะมุ้ง พรมร่ม อันนี้สำหรับ มุ้งเต็นท์นะครับมุ้งเต็นท์ที่ก็บอกเมื่อกี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องกักตัวนะฮะก็อย่าให้ยุงกัดซ้ำนะฮะช่วงนี้ก็อันตรายเรื่องของเราของยุงนะครับนะ นะครับมาตรงนี้ก็จะมีเรื่องราวของผ้าเหมือนกันนะครับตอนนี้เราพาทุกท่านมาชมเรื่องผ้าจริงๆนะครับเนี่ยฮะ ผ้าขนหนูผ้าห่ม อันนี้ผ้าโบตันอันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดฟุตเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม ขอโทษนะฮะอันนี้แปดฟุตไม่ใช่หกฟุตนะฮะแปดฟุตผืนใหญ่ก็คือคุมเตียงเลยนะครับ แปดร้อยห้าสิบ นะฮะผ้าโบตันนะครับนะฮะ นุ่มมากครับท่านผู้ชมที่อยู่บ้านครับนุ่มจริงๆนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าเอามาปูแล้วก็ลองนอนได้เลยนะครับนะ นะครับนี่นะครับมีเยอะแยะให้ท่านเลือกเพราะนั้นก็ พามาชมเรื่องราวของผ้านะครับวันนี้เราปิดท้ายตรงนี้นะครับในเรื่องราวของผ้าห่ม ผ้าคลุมเตียงที่นอนต่างๆเพราะนั้นมาที่นี่ที่เดียวครบจบในเรื่องราวของผ้าช่วงนี้อากาศหนาวๆนี้ต้องไงก็ต้องรักษาสุขภาพตัวท่านเองนะครับนอกจากเราต้องหนีจากโควิดแล้วเราต้องป้องกันตัวเราเรื่องของ ไข้หวัดด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องดูแลตัวท่านเองเพราะว่า เมื่อเราอ่อนแอปุ๊บเชื้อโรคจะเริ่มเข้าเราหาเราทันทีเพราะนั้นมาที่นี่ในเรื่องราวของผ้าตลาดโรงเกลือวังสาธม่วงกาญจนบุรีนะครับตั้งอยู่ริมถนน ขาเข้าเมืองกาญนะครับติดกับวุ้นเส้นท่าเรือสายนอกติดกับส่วนของฝากสีฟ้าติดกับครัวอาหารป่าครัวลุงรัตนะครับ ก็ อยู่ริมถนนเลยข้างทางซ้ายมือก่อนเข้าเมือง กาญจนบุรีนะครับมีสินค้ามากมายหลากหลายที่ท่านเลือกซื้อเลือกหานะครับโดยเฉพาะวันนี้เราพามาชมเรื่องผ้าเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นผ้าห่ม จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยท่านได้ในการอบอุ่นร่างกายนะครับเพื่อการเพื่อการรักษาสุขอนามัยของท่านในเวลานอนนะครับและที่สำคัญท่านที่ต้องการจะใช้ ผ้าห่มผ้าขนหนูนะครับในการ แจกเป็นของชำร่วยในงานแต่งหรือจะเป็นในเรื่องของงานศพนะครับ มาซื้อที่นี่ได้ซื้อไปให้พอซื้อไปให้เยอะเหลือใช้ไม่หมดนำมาคืนเราคืนนั้นเต็มจำนวนนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่เราต้องแนะนำท่านเลยว่าช่วงนี้ต้องมี นะครับทุกคนต้องมีคือหนึ่งชุดตรวจ เอ ที เค นะครับแอลกอฮอล์นะครับแมสนะครับแมสที่นี่ สิบสองบาทเท่านั้นนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นซื้อมากซื้อน้อยเราให้ท่านขายราคา ซื้อได้ราคาถูกเลยนะครับสิบสองบาทเท่านั้น แม้ที่นี่เราการันตีเรื่องราคาและคุณภาพเพราะฉะนั้น ตลาดโรงเกลือวังสาราป้องกันกาญจนบุรีครับก็เชิญชวนทุกท่านในเรื่องราวของการป้องกันสุขอนามัยตัวท่านเองให้ผ่านพ้นจาก การ ติดเชื้อจากไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่เป็นประจำนะครับพยายามเข้ามากด ไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ที่ช่อง YouTube เราด้วยเพื่อ รับข้อมูลข่าวสารก่อนใครๆนะครับรับเรื่องราวดีๆก่อนใครๆเพราะนั้น พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ไลฟ์สด ตลาดโรงเกลือวังสาราพาชมเรื่องราวของผ้าห่มในช่วงหนาวนี้เดือนเมษายนนะครับเราไม่เคยเจอนะครับเมษายนแล้วยังหนาวเพราะนั้นวันนี้เราต้องรักษาสุขภาพสุขภาพตัวท่านเองครับ รักษาตัวรอดปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ ด้วยความรักและปรารถนาจากตลาดโรงเกลือวังสาราท่าม่วงกาญจนบุรีครับผม